มาร์กเซยถอนตัวล่าอูนาอีนะ Liverpool ยังสนใจอยู่ไหม พรีเมียร์ลีกเชิญ 6 ปัญหาหนักอก Liverpool หลังจบฟุตบอลโลกในครั้งนี้ ผลงานน่าผิดหวังแทบจะยกชุดทักกระเด็ดแข้ง Liverpool แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ตกรอบ 4 คาราบาวคัพ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการที่ทางโอลิมปิกมาร์กเซยถอนตัวจากการล่าอันเซดินอูนาอีมาร่วมทัพนะฮะ เนื่องจากนักเตะได้มีราคาที่สูงขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมาก ซึ่งมิดฟิลด์วัย2ปีรายนี้สร้างผลงานยอดเยี่ยมในเวทีฟุตบอลโลกปี 2022 และก็มีส่วนช่วยให้โมร็อกโกจบอันดับที่ 4 ของรายการดังกล่าว รวมไปถึงได้รับความสนใจจากหลายทีมในตอนนี้ซึ่งตามการรายงานจากทางสื่อของฝรั่งเศสระบุเลยนะว่าบาร์เซโลนาเลสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงนาโปลีให้ความสนใจอย่างจะได้กองกลางไว้ส่งไปรายนี้ไปครอบครองอย่างมาก และน่าจะมีการแข่งขันอย่างดุเดือดในตลาดช่วงหน้าหนาวนี้ นอกจากนั้น OM เป็นอีกทีมที่สนใจอูนาอีมาอย่างนานมากแล้ว ตั้งแต่สมัยที่เพิ่งจะขึ้นมาเล่นกับทางอองเช่ใหม่ๆ โดยเฉพาะทางปาโบรองโกเรีย ประธานสโมสรที่อยากจะได้นักเตะมาอยู่ในทีม กระนั้นทางเรเทนสปอร์ตระบุเลยว่ามาร์เซย์นั้นมีท่าทีที่เปลี่ยนไปแม้ว่าทางสโมสรยังคงสนใจอยู่สนใจอูนาอีคนนี้ แต่สถานการณ์ตอนนี้แตกต่างไปโดยสิ้นเชิง เพราะค่าตัวที่เพิ่มขึ้นมาของนักเตะในครั้งนี้ ส่วนเรื่องดังกล่าวที่ส่งผลให้มาร์เซย์ไม่มีเงินทุนไปแข่งขันกับทีมอื่นๆนอกจากนั้นอองเช่ยังมองว่าสโมสรดังจากทางตอนใต้ของฝรั่งเศส คงไม่มีกำลังในการยื่นข้อเสนอที่น่าพอใจอย่างแน่นอนในครั้งนี้ เจเก้นคล็อปมีปัญหาอะไรให้ต้องขบคิดหนักนะฮะ หลังจากศึกฟุตบอลโลกปี 2022 ปิดฉากลงไป เมื่อฟุตบอลโลกปี 2022 ปิดฉากลง บรรยากาศฟุตบอลสโมสรจึงกลับมาอีกครั้ง โดยเฉพาะลีกที่ไม่มีการหยุดพักอย่างพรีเมียร์ลีกเด Liverpool นะออกสตาร์ทในรายการได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนัก แต่พวกเขาเองยังตามหลังทีมในกลุ่มท็อปโฟร์ไม่ห่างมากมายนัก และก็ผ่านเข้าไปถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ โดยจะต้องพบกับทาง Real Madrid นะ อย่างไรก็ตามทางเจเก้นคล็อปยังมีงานหนักต้องทำกันอีกมากมาย โดยการนี้ทางสื่อต่างประเทศขอพาพวกคุณนะฮะไปดูกับงานหนักที่ต้องเจอในครึ่งหลังของฤดูกาล 2022 โดยเริ่มจากที่1กันก่อนก็แล้วกัน จะคว้าตัวใครเข้ามาเพิ่มในตลาดนักเตะเดือนมกราคม ซึ่ง Liverpool นะฮะมักมีการเสริมทัพในตลาดนักเตะเดือนมกราคมค่อนข้างดี ไม่ว่าจะเป็นดานิเอล แอคเกอร์ มาร์ติน สคอเชล รุยโซเลส ฟิลิเป้ คูตินโญ่หรือแม้แต่ลีเฟอร์จิฟันได ล้วนไปอยู่กับทีมในช่วงกลางฤดูกาลนักเตะรายล่าสุดที่หงแดงคว้าตัวมาร่วมทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมคือลุยส์ ดิอาซและก็เป็นอีกครั้งที่พวกเขาเสริมทัพได้อย่างยอดเยี่ยมโดยหงแดงนั้นมีข่าวเชื่อมโยงกับทางจูดเบลลิงแฮมของดอร์ทมุนด์มอยเซส ไคเซโดของไบรตันและก็เอนโช เฟอร์นันเดสของเบฟิก้าอย่างไรก็ตามหลายคนยังมองว่าทีมของเจเก้นคล็อปเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมเพราะนักเตะตัวหลักบางรายนั้นกำลังหายจากการบาดเจ็บนอกจากนี้ยังมีกำลังเสริมอย่างทางอเล็ก ออกเด็กเชมเบอร์เรน ฟาบิโอ คาร์บันโจ และเคอร์ติส โจนแต่เชื่อได้เลยว่าแฟนบอลหงแดงคงอยากจะเห็นนักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มชีวิตชีวาให้กับทีมบางทีกองหน้าและมิดฟิลด์อย่างละคนนะฮะคงจะเพียงพอในครั้งนี้ก็เป็นได้ ต่อมาข้อที่ 2 ทำอย่างไรให้นักเตะฟิตสมบูรณ์แบบโดย Liverpool นั้นออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้ด้วยการเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์และดูเหมือนว่าพวกเขานั้นพร้อมเต็มที่แล้วสำหรับการลุ้นความสำเร็จนะแต่แล้วสิ่งต่างๆมากมายก็เปลี่ยนไปเมื่อพวกเขาเสียนาบีเกต้าและก็เคอร์ติสโจนจากการบาดเจ็บซึ่งอีกไม่กี่วันต่อมาอิบราฮิมาโกนาเต้เจ็บหัวเข่าในเกมอุ่นเครื่องเท่านั้นยังไม่พอติโก้อัลคันตาร่าเล่นได้เพียงแค่1ชั่วโมงก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปในเกมนัดเปิดฤดูกาลกับทางฟูแล่มตั้งแต่นั้นทางเจเก้นคล็อปก็เหมือนถูกบังคับให้ต้องคอยปรับแท็กติกแบบเกมต่อเกมเนื่องจากเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บและไม่ฟิตเล่นตลอดทั้งเกมนะฮะโดยจอร์แดนแฮนเดอร์สันแอนดี้โรเบอร์สันโชเอลมาติฟและก็อเล็กออกเด็กเชมเบอร์เรนต่างมีปัญหาสภาพร่างกายขณะที่เจโก้โชต้าและก็หลุยส์ดิอาซต้องพักยาวนะโดยอาตูเมโลที่เซ็นสัญญามาในช่วงเดือนสิงหาคมยังทำผลงานไม่ค่อยดีนักอย่างที่ถูกที่หวังไว้และเพิ่งจะลงสนามไปเพียงแค่16นาทีเท่านั้นจนถึงตอนนี้โดย Liverpool เนี่ยเพิ่งแต่งตั้งโจนาธานพาวเวอร์เป็นแพทย์คนใหม่ของสโมสรโดยจะมารับหน้าที่แบบเต็มรูปแบบในช่วงเดือนมกราคมนี้ซึ่งคล็อปเองก็หวังว่าเขานั้นจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาที่ปวดหัวนี้ได้แน่นอนนะ ต่อมาก็จะเป็นข้อที่ 3 ใครจะเป็นคู่หูของฟันได แม้จะไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดนะฮะแต่ทางเฟอร์จิล ฟันไดยังเป็นปราการหลังคนสำคัญของ Liverpool อย่างไม่ต้องสงสัยคำถามคือใครจะมาเป็นคู่หูในแนวรับของเขาอิบราฮิมาโกนาเต้ทำผลงานได้ดีกับทีมชาติฝรั่งเศสในฟุตบอลโลกปี 2022 และก็แสดงให้เห็นแล้วนะว่าเขาไม่ดีพอที่จะเปิดเป็นตัวจริงของสโมสรได้แต่ทางโชเอลมาจิฟและโจโกเมสต่างฟิตสมบูรณ์แบบและพร้อมใช้งานและก็พิสูจน์มาแล้วในอดีตนะว่าประสานงานกับกองหลังชาวดัตช์ได้ดีสำหรับตอนนี้คู่หูฟันไดโกนาเต้อาจจะเป็นคู่หูที่ลงตัวที่สุดแล้วแต่คล็อปเองเท่านั้นที่จะเป็นคนตัดสินใจในครั้งนี้ ต่อมาก็จะเป็นฟาบินโญจะคืนฟอร์มเก่งได้หรือไม่ โดยทางฟาบินโญคือกำลังหลักในแดนกลางของ Liverpool มาอย่างยาวนานนะฮะแต่ฤดูกาลนี้ฟอร์มของเขานั้นตกลงไปอย่างเห็นได้ชัดเจนและสภาพร่างกายที่ดูไม่ฟิตสมบูรณ์แบบเหมือนในฤดูกาลก่อนโดยมิดฟิลด์ชาวแซมบ้าคนนี้มีความผิดพลาดให้เห็นบ่อยครั้งในฤดูกาลนี้และทางเจเก้นคล็อปเองก็มักจะไม่ใช้งานเขาในเกมใหญ่แสดงให้เห็นถึงความไว้วางใจที่ลดลงอย่างไรก็ตามบรรดาเดอะคอปเองหวังว่าในช่วงพักเบรกฟุตบอลโลกฟาบินโญจะกลับมามีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งและก็มีฟอร์มที่ดีอีกครั้ง ต่อมาก็จะเป็นดาร์วิน นูเยสจะระเบิดฟอร์มเก่งได้หรือไม่ ฟอร์มของ Liverpool ในรายการนี้ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะไม่ต่างกับฟอร์มของดาร์วิน นูเยสซึ่งดาวยิงชาวอุรุกวัยคนนี้ทำไปทั้งหมด 7 ประตูจากทั้งหมด 10 เกม ก่อนจะพักเบรกฟุตบอลโลกแม้ว่าสถิติดูดี แต่ต้องยอมรับนะว่าฟอร์มของเขายังขาดความสม่ำเสมอ โดยช่วงที่ทีมยังไม่มีเตียโก้โชต้าและก็หลุยส์ดิอาซแน่นอนว่าความคาดหวังในตัวของนูเยสย่อมมีมากขึ้น ไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าอีกไม่กี่เดือนต่อจากนี้ จะเป็นบทพิสูจน์ความจริงของอดีตหัวหอกเบนฟิก้ารายนี้ และข้อสุดท้ายจะต่อสัญญากับทางเกต้าหรือไม่ อนาคตของเกต้ายังคงมีเครื่องหมายคำถามเช่นเดียวกับทางโรเบโต ฟิมิโน อเล็ก ออกเล็กเชมเรน และก็เจมิเนอร์ที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงเดือนมิถุนายน มิดฟิลด์ทีมชาติกินีสามารถเจรจากับสโมสรอื่นได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม มีการรายงานข่าวนะว่า Liverpool นั้นยังต้องการจะเก็บตัวเขาเอาไว้ และขอดูผลงานอีกสัก 2-3 นัด ถ้าเขามีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์แบบ ถ้าเขาโชว์ฟอร์มไม่ดี ถ้าเขาได้ลงเล่นสม่ำเสมอแน่นอนว่าเขาคือหนึ่งในกองกลางชั้นยอด และจะได้รับสัญญาฉบับใหม่ แต่ปัญหาอยู่ตรงที่คำว่าถ้านะ Liverpool จอดป้ายเป็นแค่รอบ 4 ในศึกคาราบาวคัพหลังออกไปโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้สอยด้วยสกอร์ 2-3 วันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยแมตช์นี้ส่วนใหญ่ทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐาน โดยเริ่มจากที่ เควิน เคเดเฮอร์ โชว์เซฟที่สวย 2 ครั้งในครึ่งแรก และก็อีกครั้งในครึ่งหลัง แต่ทั้ง 3 ประตูที่เสียไปต้องบอกว่าหมดปัญหาป้องกันจริงๆ ได้ไป 7 คะแนน เชมิเนอร์เกมรับไว้ใจได้แต่มีจุดเด่นเรื่องเกมรุกนะฮะ ซึ่งประตูตามตีเสมอได้มาจากการแอสซิสต์ของเขา น่าเสียดายที่ได้รับอาการบาดเจ็บ งานนี้ได้ไป 6 คะแนน โจโกเมส ผิดพลาดมหันต์ที่มัวแต่ยืนเหม่อปล่อยให้เออร์ลิงบาวฮาแลนด์วิ่งสอดเข้ามายิงประตูแรก ยืนตำแหน่งผิดพลาดจนเกือบเสียประตู อ่านทางบอลไม่ดี เคลียร์บอลไม่ขาด ครึ่งหลังถูกโยกไปยืนแบ็คขวา และก็ไม่มีอะไรดีขึ้น งานนี้ได้ไป 4 คะแนน ช่วยอามาติฟช่วยดันเกมบุกให้ทีมจนนำไปสู่การได้ประตูตามตีเสมอ เกมรับยังคงไว้วางใจได้ เกมตัดเกมการเสียบสกัดแม่นยำ แต่มีผิดพลาดเรื่องอ่านจังหวะลูกโด่งนะ ได้ไป 6 คะแนน แอนดูโรเบอร์สัน งานนี้เป็นอีกเกมที่ทำผลงานต่ำกว่ามาตรฐาน ไม่สามารถรับมือกับทางริยัตมาเรชได้เลย มีส่วนทำให้ทีมโดนยิงประตูตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง ได้ไป 5 คะแนน ฮาวิเอเวเรียชทำผลงานไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ในแดนกลางไม่สามารถสร้างสรรค์เกมได้ การวิ่งทะลุทะลวงที่เคยโดดเด่นไม่มีให้เห็นในแมตช์นี้ ได้ไป 5 คะแนน สเตฟานไบเซติก แทบจะไม่ได้ยินชื่อของเขาตลอดช่วงที่อยู่ในสนาม ทั้งการครองบอลและการผ่านบอลทำให้อย่างน่าผิดหวัง แถมยังโดนใบเหลืองช่วงครึ่งแรกอีกด้วย ได้ไป 4 คะแนน ชิโก้อันคันตารา ผลงานไม่เป็นชิ้นเป็นอันในแดนกลาง ไม่สามารถจะสร้างสรรค์เกม การวิ่งทะลุทะลวงที่เคยโดดเด่นไม่มีให้เห็นในแมตช์นี้ ได้ไป 5 คะแนน Mohamed Salah ผลงานนะฮะเงียบมากในช่วงครึ่งแรกแทบไม่มีบทบาทในเกมรุกจนกระทั่งยิงประตูตามตีเสมอ 2-2 หลังจากนั้นก็หายไปจากเกมดูเหมือนสไตล์การเล่นของเขาจะโดนจับทางได้แล้วได้ไป 6 คะแนน ดาวิน นูเจส ความรวดเร็วเป็นจุดเด่นและก็สร้างประโยชน์ให้กับทีมเล่นแบบไม่เห็นแก่ตัวในจังหวะแอสซิสต์ให้ซาลาห์แต่ได้ผิดหวังก็คือโอกาสจบสกอร์แบบจะๆ2ครั้งนั้นยิงออกอย่างน่าตาเฉยได้ไป 6 คะแนนแอสตาก็จะเป็นฟาบิโอ คาร์บันโชงานนี้ขยันคล่องแคล่วจบสกอร์ฉลาดแต่ยังไม่ค่อยนิ่งในเรื่องการจับบอลร่างกายเสียเปรียบในจังหวะเข้าปะทะต้องแก้ไขจุดนี้ได้ไป 5 คะแนน และข่าวที่คุณวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมมาฟังกันทุกคนครับ